สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกันอีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บนที่สอง บนจับคู่ ประจำวันที่ 16/2/68 เราจะย้อนดูที่ 730 730 ชอบเขียนผิดอยู่เลย 209 ล่างไปที่ 51 เราใช้แค่นี้เนาะใช้แค่นี้ หลักสิบเราใช้แสนหนึ่งครั้ง หน่วยบน หน่วยล่าง บวก9คงที่ เขียนเนี่ยขึ้นไปทุนเนาะ หลักหน่วยเราใช้แสนหนึ่งครั้งเหมือนกัน10บน หน่วยล่าง ก็คือ7บวก9บวก1บวก9 7บวก0บวก1บวก1คงที่ตัวนี้เนาะ1คงที่9บวก1เป็น10 9บวก7เป็น16 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8บวก1เป็น9 9 0 1เอาไป6ครั้ง ไป6ชุด กันไว้กันหลุด กันหลุดคือตัวนี้ เอาไว้เป็นสมมติหลักร้อย จับคู่กันก็คือ6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 เลขออกไปที่79หลักร้อยของเรามี5 6 7แต่เด่นที่สุดคือเลข6แต่ไปออกเด่นที่สุดคือเลข5ดิ จับเอาแต่5ใส่ไม่ได้เอา6ใส่นะ จับหลักร้อยก็คือ5 7 9 6 7 9 7 7 9 3คู่3ตัว เลขที่ออกไปที่79 807เลขที่ออก807 779ล่างไปที่23สักแสนหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง ล่างบวก9แสนหนึ่งครั้ง10บนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวก1มานี่ ก็คือ8บวก9บวก3บวก9 8บวก7บวก3บวก1คงที่ เท่ากับ9บวก3ได้12 2บวก8ได้11 8บวก1ได้9 0เพิ่มแต้ม1 10ได้9เหมือนกัน901 นี่คือ2หลักร้อยอยู่ใส่ปะ หลักร้อยไม่เจอเลย บ่เห็นหลักร้อยบ่เจอเลย90 91 99สารเลย0 0 01 09โอ้โหกำลังเอา เนี่ยเอาไปที่00หลักร้อยมี6 7 8หลักร้อยก็มี5 6 7หลักร้อย7 8 9เนาะ หลักร้อยหรือ7 8 9งวดนี้มันจะได้ที่6 7 8นะ6 7 8งวดที่ก่อนนะมันได้6 7 9ได้7 8 9เราไม่ได้เอา7หลักร้อยนะคะ700 800 900ไปที่700แต่เน้นไปที่ หลักร้อยเน้นไปที่8 <laughs> วันนี้ก็ชนที่8เยอะ ออกไปที่77ก็ขึ้นตรงด้วยนะ เลขเดียวคือ558นะ558 700ล่างไปที่51แสนหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างบวก9คงที่ แสนหนึ่งครั้ง10บนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวก1ก็คือ5 บวก0บวก1บวก9เป็นอย่างปากกาเขียนบ่ค่อยออก5บวก0บวก1บวก1 90ได้56 567ได้789จับคู่กันก็คือ5 7 58 59 67 68 69 678เนี่ย678หลักร้อย แต่ชนกันที่8เยอะดิ จะมา868พอ858เอาไปที่658ตัวเดียว668 768ถ้าจะมา จะหามอีกไหม มันจะมาหามไหม868อีกไหม นะ กันไว้อีกตัวหนึ่งก็คือ658 858มันไม่มาหามหรอกเนาะ858จัดไป58 68ลองกันไว้658ไหม แต่7 768 868ชอบ58เลยแต่ชนกันเยอะมาที่68แต่ชอบ58 58 68 78 58 68 58 68 2 5ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน678หลักร้อย6 658 758 858เอาไป6ชุดเลย <laughs> เนาะจับไป2หางเลย6พอดี6ชุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า